อ่ะก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันอีกเหมือนเคยนะครับกับทีเด็ดบอลเต็งบอลรองวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 25 กันยายน 2564 นะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังทัศนะของลุงวันนี้นะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรอง V1 กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆของลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันนะครับ อันนี้มีฝากกันอีกหนึ่งตัวนะครับเหมือนเดิมแต่ขอรายงานผลคู่วันนี้ก่อนนะบอกแล้วว่าความมั่นใจ 99.99999% ไปเลยนะครับสำหรับอัลเตสปอร์นะพลิกมาชนะได้นะครับ จากราคาอย่างที่บอกไปวิเคราะห์ไปนะครับ ราคาเนี่ยเห็นไหมตรงนี้อันจากครึ่งควบลูกไหลเป็นครึ่งลูกไหลไปเป็นปอแล้วไม่พอนะครับไหลเป็นเสมอด้วยนะครับอันนี้ลุงบอกไปถ้าใครเล่นรองปอก็โอเคแหละนะครับรอกินครึ่งหรือถ้าใคร ลุงก็ให้แนะนำไปเล่นตอนราคาเสมอด้วยนะ ให้แนะนำเล่นราคาเสมอด้วยใครตบที่ราคาเสมอน้ำล้นๆเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่ากินน้ำล้นๆแน่นอนสำหรับอัลเตสปอร์ชนะแน่นอนแล้วก็ชนะจริงๆนะครับจบไป2-1โดนไปก่อนนะครับนาทีที่47นะครับแล้วก็นาทีที่57ก็ตีเสมอได้แล้วก็นาทีที่88เบียดเอาชนะไปได้เลยนะครับถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับอัลเตสปอร์นะครับก็เก็บ3แต้มไปแล้วก็บวกกันไปนะครับบอกแล้วว่าวันนี้เมื่อวานนี้มันต้องเข้านะครับความมั่นใจสูงขนาดนั้นนะ 99.9999% ไปเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับเห็นว่าตรงนี้เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในตัว VP กันเมื่อคืนนี้ให้อะไรกันไปนะครับบวกกันอีกเหมือนเดิมนะครับตัว VP นะ ตัวแรกนะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจที่ลุงบอกไปว่า ในกลุ่มเนี่ยวันนี้พลิกความคาดหมายแน่นอนรอแน่นอนแล้วลุงเนี่ยหยิบเอาทางด้านอัลเตสปอร์เนี่ยเป็นตัว VIP เลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยมั่นใจมากๆนะครับเอาอัลเตสปอร์เป็นตัว VIP เลยนะครับก็จบไปนะครับ 2-1 กินเต็มนะครับสำหรับคู่แรกนะครับส่วนคู่ที่2ก็เป็นทางด้านเวสต์บรอมบิชอัลเบียนพบกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับลุงให้กดสูงนะครับที่2ลูกครึ่งครบ3นะครับก็จบไปที่2-1เช่นเดียวกันคู่นี้กินครึ่งนะครับก็บวกกันไปอีกส่วนตัวไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือตัวโค้ด VIP นั่นเองนะครับ เทลสตาร์นะครับในลีก เดี๋ยวดูก่อนว่า ปั๊บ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 นี่นะครับเทลสตาร์นะครับเจออันดับที่18เลยนะเจอกับทางด้านอักมา2นะครับอันดับที่1แต่เลยราคาเนี่ยเป็นทางด้านเทลสตาร์ต่อเฉยเลยนะครับแล้วก็จบไปทั้งอย่างที่ลุงคิดนะครับจบไปที่ 1-0 นะครับเทลสตาร์ชนะไปได้นะครับถือว่าสุดยอดนะอันดับ18เอาชนะอันดับที่1ไปได้นะครับราคามันก็แปลกนะครับเพราะว่า อันดับที่18เนี่ยมาต่ออันดับที่1ได้ยังไงลุงก็เลยจัดไปซะเลยดีกว่านะครับก็ จบไปที่1-0ก็กินเต็มนะครับสำหรับตัวโค้ด VIP นะครับ แตกทุกตัวนะครับเมื่อวานนี้ในกลุ่มนะครับบอกแล้วว่ามีแต่กำไรแน่นอนนะครับรับแบบนี้ทุกวันฟรีๆนะครับฟรีๆบอกเลยว่าฟรีแน่นอนนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับอยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติม VP กับโค้ด VP แบบนี้ทุกๆวันก็แอดไลน์ตรงนี้มาได้นะครับ แอดมาเลยนะครับ @ym68 หรืออีกช่องทางคือ @i69th นะครับสะดวกช่องทางไหนก็แอดไลน์กันไปได้เลยนะครับบอกว่าลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งหรือบอลรองก็ได้หรือว่าลุงยิ้มเฉยๆก็ได้แนะนำมาฉะนั้นนะครับเจอกันในกลุ่มรับตัว VP โค้ด VP แบบนี้ทุกวันแน่นอนนะครับผม เอานี้นะครับทีเด็ดบอลรองเราก็หยิบยกมา1คู่1ตัวกันอีกเหมือนเคยนะครับเป็นบอลทางด้านพรีเมียร์ลีกเอาเข้าไป แชมเปี้ยนชิพนะครับ <coughs> แชมเปี้ยนชิพกันไปเลยดีกว่านะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะ เป็นคู่ระหว่างนะครับบอร์นมัธพบกับลูตัน ทาวน์นะครับลูตัน ทาวน์เนี่ยฤดูกาลนี้เป็นทีมจอมเสมอเลยนะครับ เป็นทีมจอมเสมอเลยกดรองไว้ได้เลยนะครับวันนี้บอร์นมัธนะครับอันดับที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับดูราคาไหลเองก่อนนะครับถือว่าตอนแรกเนี่ยเปิดมาเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะโอเคสูสีแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะล้นนิดนึงนะครับสำหรับบอร์นมัธนะต่อลูตัน ทาวน์แค่ครึ่งลูกเองนะค่อนข้างที่จะเป็นราคาพับป่านะครับแต่จริงๆแล้วเลยราคาเนี่ยมันเปิดมาที่ราคา1ลูกเลยนะครับเปิดมาเนี่ยเป็นที่ บอร์นมัธต่อ1ลูกแต่ตอนนี้ไหลไปเป็นราคาครึ่งลูกนะดูราคาไหลตรงนี้กันนะครับ <coughs> ราคาไหลเนี่ยเห็นไหมครับบอร์นมัธในอันดับที่10อันดับที่3เลยนะครับเจออันดับที่12ค่อนข้างที่จะ ห่างกันพอสมควร นะครับค่อนข้างที่จะห่างกันเลยสำหรับอันดับแต่มาต่อราคาพระป่านะครับเขาเรียกว่าลุงเรียกว่าราคาพระป่านะครับราคาครึ่งลูกเนี่ยนะถ้าอันดับมันห่างกันเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยจะชนะหรอก นะ เรทแรกหรือเรียกว่าราคาล่วงหน้าเนี่ยเปิดมาจริงคือราคา1ลูกนะครับแต่ราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับไหลแล้วเป็นเหลือเพียงแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นนะอาจจะน้ำลดนิดนึงแหละนะครับเพราะว่า เจ้าบ้านมันต่อน้อยลงนะครับต่อน้อยลงก็คือเหลือเพียงครึ่งควบลูกนะครับแต่ว่ามีอย่างที่บอกไปมีราคาให้เราเลือกจิ้มนะครับราคาครึ่งควบลูกราคาครึ่งลูกราคา1ลูกนะ เลือกจิ้มกันได้ลุงขอเลือกจิ้มที่ราคา1ลูกแล้วกันคิดว่าเต็มที่คือแพ้ลูกหนึ่งหรือไม่ก็จบเสมออาจจะจบเสมอได้แต่นัดล่าสุดที่เจอกันในลูตัน ทาวน์ทำได้ดีมากนะครับเอาชนะไปได้เนาะจากราคาน้ำที่มันลดลงแบบนี้นะครับลุงขอเลือกทีมเลือกเชียร์ทีมเยือนดีกว่านะครับจากราคาตรงนี้นะเดี๋ยวไปดูราคาตรงนี้กันต่อนะครับจริงๆเนี่ยเห็นนะครับเปิดมาจริงเลยเนี่ยนะครับราคา1ลูกนะครับเปิดมาราคา1ลูกไหลไปเป็นเหลือ ครึ่งลูกบวก10แล้วนะครับสำหรับบอลมัดอันดับที่3นะอันดับที่3ต่ออันดับ13เนี่ยนะ ตอนอันดับ13แค่ครึ่งควบลูกมันใช่เหรอนะครับมองว่ามันง่ายเกินไปนะครับมันง่ายเกินไปใช่ไหม <laughs> นะ เดี๋ยวดูตรงนี้ต่อนะครับราคาแฮนดิแคปกับราคา <coughs> โอ้ย1คูณ2นะครับ มาดูกันนะครับราคาแฮนดิแคปนะครับ กับราคา1คูณ2เนี่ย <coughs> นะ เอาดูราคาแฮนดิแคปก่อนนะครับเปิดมาจริงในราคา1ลูกนะครับตรงนี้เลยเปิดมา1ลูกนะครับตอนนี้ไหลเป็นครึ่งกับลูกนะ แต่ราคาค่าน้ำครึ่งกับลูกเนี่ย ตอนนี้อยู่ทางด้านเจ้าบ้านนะครับบอลมัดมากกว่าแต่นะครับดูราคา1คูณ2นะ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ราคาเสมอก็ลดลงมาด้วยนะจาก4.50 บาทเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากแล้วนะครับที่จะจบเสมอแต่ตอนนี้ลดมาถึง50 ตังค์เลยนะครับเหลือเพียง4 บาท นะก็มีสิทธิ์ที่จะจบเสมอแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันก็ยังน้อยกว่าเดิมนิดนึงแหละแต่ไม่แน่นะครับไม่แน่แต่เพราะว่า ราคาที่มันต่อ1ลูกเนี่ย นะครับจริงๆเนี่ยมันเปิดมาคือราคา1ลูกนะอยู่ประมาณนี้ถือว่าโอเค นะครับแต่ราคาครึ่งควบลูกไหลลงมานะครับคิดตามลุงนะราคาครึ่งลูกไหลลงมาคือ <coughs> ชนะ1ลูกเนี่ยกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ ราคามันไหลลงมาแทนราคาไหลลงมาเหลือครึ่งลูกแทนที่จะ เพิ่มตรงนี้นะครับเพิ่มราคาเสมอเนี่ยนะครับหรือว่าราคา x เนี่ยนะครับจากเดิมที่มันเป็น4.50 บาทนะครับต้องเพิ่มให้เป็น5 บาทหรือว่า4 บาท 60 70 ตังค์อะไรประมาณนี้เปล่าเลยนะครับกลับลดราคาเสมอมาเฉยเลยนะครับทั้งที่ราคาแฮนดิแคปหน้าบอลเนี่ยมันลดลงมาแล้วนะครับมันลดลงมาแล้วก็ควรที่จะบอลมัดเนี่ย น่าจะชนะได้1ลูกอะไรอย่างนี้นะครับเปล่านะครับ ราคาเสมอกลับลดลงมาแล้วราคา1หรือว่าทางด้านบอลมัดชนะเนี่ยก็เพิ่มตามไปด้วยอีก9ตังค์ นะครับแบบนี้ลุงมองว่ามีสิทธิ์ที่จะจบเสมอแล้วล่ะนะครับหรือไม่ก็ ลูตันทาวน์บุกมาทำเซอร์ไพรส์นะครับ อีกเหมือนเดิมนะครับเพราะนัดล่าสุดที่เจอกันในลูตันทาวน์บุกมาชนะได้นะครับไม่แน่วันนี้อาจจะเกิดขึ้นอีก นะครับเพราะว่าราคาน้ำนะครับมันลดลงไป แบบนี้นะครับราคาแฮนดิแคปหน้าบอลราคาเสมอนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปที่มันเปิดมา1ลูกนะครับเหลือเพียงครึ่งลูกจากอันดับที่มันค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควรอันดับที่3เจออันดับที่13นะครับต่อเพียงแค่ครึ่งควบลูกแบบนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นผ้าป่าสามัคคีชุมนุมกันนะ <laughs> ชุมนุมจอมยุทธเลยล่ะนะครับถ้าเทไปทางบ้านทางด้านเจ้าบ้าน บอลมัดหมดนะครับลูตันทาวน์ลูบท้องรอเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากราคาน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็แฮนดิแคปที่มันลดลงแบบนี้นะครับลุงขอเลือกจิ้มที่ทางด้าน ทีมเยือนลูตันทาวน์ดีกว่าทีมจอมเสมออย่างลูตันทาวน์ดีกว่าเนาะที่รองราคา1ลูกเลยนะครับ เนาะตามนี้เลยนะครับผม ไปดูสถิติที่เจอกันล่าสุดแล้วก็ฟอร์มล่าสุดของพวกเขากันนะครับสถิติล่าสุดที่เจอกัน10นัดล่าสุดเนี่ยนะครับ บอลลูตันทาวน์ชนะนะครับวันนั้นก็ต่อเนี่ยราคาเดิมเลยนะครับราคาครึ่งควบลูกเลยนะครับเนี่ย เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับวันที่16นะครับมกราคม2521นะครับไม่ใช่2521 2021นะครับ นะ แล้วก็เจอกันอีกก็คือเสมออีกอ่ะเห็นไหมครับเนี่ย ลูตันทาวน์ทำได้ดีมากเวลาเจอกับทางด้านบอร์นมัธนะครับ10นัดล่าสุดเนี่ยลูตันทาวน์ชนะไปได้ถึง3นัดนะครับชนะได้ถึง3นัดเลยถือว่าสุดยอดนะครับ อันนี้คือปีโอต้องนับเป็นปีไกลเลยนะครับเอาแค่เฉพาะปีใกล้เคียงนะปีใกล้เคียงก็คือ เนี่ย3ปีล่าสุดเนี่ยนะครับ3ปีล่าสุดแล้วกันนะครับดูปีใกล้เคียงก็พอนะ3ปีล่าสุดคือปี2020กับ2021นะครับอันนี้น่าจะเป็นบอลถ้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นบอลถ้วยนะครับที่ทางด้านบอร์นมัธเอาชนะไปได้นะครับ4-0แต่วันนั้นน่ะบอร์นมัธต่อลูกครึ่งนะครับแต่ ที่บอร์นมัธไม่ชนะทางด้านลูตันทาวน์เลยคือราคาอะไรล่ะคือราคาครึ่งควบลูกเห็นไหมครับ นะคือราคาครึ่งควบลูกแล้ววันนี้ราคาครึ่งควบลูกนะจากที่มันต่อ1ลูกนะครับไหลมาเป็นครึ่งควบลูกแบบนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นพระป่าอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอจิ้มทางด้าน ทีมเยือนลูตันทาวน์ดีกว่านะครับมีสิทธิ์จะบุกมาทำเซอร์ไพรส์เอาชนะได้อีกเหมือนกัน นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือเยือนนะครับต่อครึ่งควบลูกหมดเลยนะเห็นไหมเนี่ยในลีกนะครับในลีกอย่างเป็นทางการเนี่ยคือ แชมเปี้ยนชิพเนี่ยนะครับ เจอกันในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยล่าสุดเนี่ย2020 2021เนี่ยนะครับ บอร์นมัธไม่ชนะลูตันทาวน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ จิ้มไปได้เลยนะครับสำหรับ ทีมเยือนลูตันทาวน์นะครับขนาดฟอร์มดีมากนะครับลูตันบอร์นมัธเนี่ยดูดิ3นัดล่าสุดเพิ่ง ชนะมารวด3นัดติดเลยนะครับในบ้านก็ชนะบาลี่ 3-0 ชนะควีนพาร์ค 2-1 แล้วก็ชนะคาร์ดิฟ 1-0 เนี่ยถือว่าฟอร์มโคตรจะดีเลยแต่วันนี้กลับมาต่อแค่ครึ่งควบลูกแล้วก็ สถิติเนี่ยไม่ดีเลยเวลาเจอกันนะครับส่วนทางด้าน ลูตันทาวน์เนี่ยเป็นทีมที่จอมเสมอจริงอย่างที่ลุงบอกไปนะครับคือเสมอกับทีมใหญ่ๆเสมอทำได้ดีอะนะครับก็มีนัดหนึ่งนะครับที่แพ้เบอร์มิงแฮมไป 5-0 นะครับในบ้านตัวเองแต่ จาก นัดนั้นนะครับพวกเขาก็ไม่แพ้ใครอีกเลย4นัดรวดคือเสมอหมดเลย นะถือว่าเป็นทีมจอมเสมอทีมหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะ เสมอไม่ก็อาจจะเบียดชนะเลยหรือว่าเต็มที่คือแพ้บอร์นมัธสักแค่ลูกหนึ่งนะครับคิดว่าวันนี้แพ้ไม่ขาดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากตารางคะแนนตรงนี้นะครับที่มันห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ยอันดับที่3นะครับต่ออันดับ13นะ เพียงแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองว่าน่าจะเป็นพระป่าสามัคคีแน่นอนนะครับถ้าวันนี้บอร์นมัธชนะเนี่ยคือมี21แต้มนะครับขึ้นเป็นจ่าฝูงเลยทันทีนะคือมันง่ายเกินไปลุงคิดว่าวันนี้น่าจะจบที่ผลเสมอนะครับแล้วก็ยังตามตูดกันจี้ตูดกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นน่ะวันนี้ น่าจะเป็นพระป่าเพราะว่า แรงจูงใจบอร์นมัธ มันดีแต่ว่ามันง่ายเกินไปชนะเดิมพันไม่พอขึ้นที่1ด้วยนะครับลุงมองว่ามันง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเลือกจิ้มนะครับ ทีมรองบอลรองอย่างลูตันทาวน์นะครับ ที่ราคา1ลูกเลยนะ ตามนี้เลยนะครับ นี่นะ จิ้มไปนะครับวันนี้ลุงให้รองทางด้านลูตัน ทาวน์ที่ราคา1ลูกนะครับ บอลรองจะต้องครองโลกกันอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับช่องของเรานะ <laughs> เมื่อวานทำได้สำเร็จแล้วนะครับสำหรับอัลเตสปอร์นะวันนี้ก็ต้องสำเร็จอีกวันหนึ่งเต็มที่คือแพ้ลูกเดียวไม่ก็ บุกมาเสมอแบ่งแต้มกลับบ้านไม่ก็ อาจจะทำเซอร์ไพรส์อีกครั้งก็คือบุกมาชนะบอร์นมัธได้ถึงถิ่นนะครับส่วนใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงนะครับรับทีเด็ดเพิ่มเติมรับตัวโค้ด VP อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือแอดไลน์ตรงนี้มาได้นะครับ @yim688 นะครับหรือตรงนี้นะครับ @i99th นะครับแอดกันมาเยอะนะครับแอดมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับสอบถามกันได้ว่าเข้ากลุ่มยังไงครับลุงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพียงแค่เท่านี้นะครับสามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะ นะครับแล้ว ตรงเนี้ยไม่ได้หายไปไหนนะครับท่านสามารถเอาไปลงทุนต่อได้นะครับเราไม่ได้เก็บสักแดงเดียวเลยนะครับเข้ากลุ่มฟรีแน่นอนนะเพราะฉะนั้นแอดไลน์กันมาได้ ym99 168 หรือ @yim688 นะครับตามนี้เลยเนาะ เหมือนเดิมก่อนจะจากลากันไปนะครับสำหรับวันนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไอช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่โดนๆของลุงยิ้มจิ้มบอลรอง V1 กันนะครับขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้ว่าให้รองทางด้านลูตัน ทาวน์ที่ราคา1ลูกนะครับส่วนวันนี้นะครับลุงยิ้มจิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ